ทุกเหตุผล ว้าแดงไม่ควรอยู่ตรงนั้น แล้วก็ต้องไม่อยู่ตรงริมชายแดนไทยด้วย ต้องออกไปไกล
มีบางอย่างที่เราจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ประมาทไม่ได้ด้วยเช่นกัน
โดยไม่มีใครพิสูจน์ทราบว่ามันเป็นของใครกันแน่
อันนี้ไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอแล้วไม่ทำอะไรแบบทุกวันนี้
ผมยืนยันได้ว่ามีการยุยงจากต่างชาติครับ
ว้าแดงนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่เห็นบทสรุปนะคะ เข้าใจว่าในพื้นที่ยังไม่ได้มีการขยับหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ
ไอ้ตรงที่เขาประกาศพื้นที่ตรงนี้เป็นของเขาเนี่ยมันเป็นเขตของพม่าหรือว่าเขตของไทย รัฐบาลไม่มีคำตอบเรื่องนี้จริงๆต้องตอบต้องบอกประชาชนก่อน
รัฐมนตรีกลาโหมต้องไปเสนอว่าขอให้สภาความมั่นคงเคาะมา ระบุมาว่าเอาไงกันแน่ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างชัดเจน ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นชัดเจนนะครับ
ชายแดนไทยพม่าเนี่ยเอาตัวเลขกลมๆก็คือที่เป็นบก